สวัสดีค่ะคุณหนู ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ใช่ค่ะคุณหนูหนูขอทำพันก่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะโอเค หนุ่มเลย หนูบริอ่ะเพิ่งเห็นว่าโอ้ยหนึ่ง หนูบริเขาว่า อันนุ่มขนมมาให้หนูก็นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นหมดจุกใจหมดเลยหนู ว่าที่ขนมกินไม่แพงอ่ะหนูจะเอาไปกินโรงเรียนไหมไม่เอาอ่ะแม่หนูจะเอาเคนโนตไปโรงเรียนไหมได้สิที่หนูอ่ะถูกใจหมดเลยตั้งใจเลยค่ะ
มา
ใช่หนูว่าเป็นคนดีไงไง แบบนี้แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ติ๊ดติ๊ดที่ได้หน่อยแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้พัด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 แล้วก็พัดถอยหลังทางนี้
มา มา
มีสุขได้หมดเลยหรือแต่แต่รู้ลาแล้วก็คิดด้วยคิดด้วยอย่างนี้หมดเลย
มา ว่า คุณหนูมะลิไปโรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรล่ะ
โรงเรียนมหนึ่ง
เออ มหนึ่งอยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียนมีสองแก้ว
โอ้ ชื่อโรงเรียนก็ม่วน คนก็งาม ใส่ชุดก็สวยพี่น้อง
ให้คือตรงนี้
โอ
สีน้ำเงิน
้ ว่า โอ้ย สมาสวยแท้เดะคนรู้นี่เดะ
ดูว่าสีแดงนะสีสี
จะไปเรียนโรงเรียน ป.หยังเกาะ
ปหนึ่ง
โอ้ ปหนึ่ง สวยๆเลย นักเรียน ปหนึ่ง ของมสองแก้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ <laughs> ฝากช่องหน่อยติ
และอย่าลืมกดกระตุงกุ้งกิ้งให้หมูน้อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โดย แฮงหลาย เสียงคนไข้เด้อพี่น้อง เสียงมะลิน้อยไข้หวัด อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ความน่ารักเหมือนยังเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ
ให้ดูที่จะโชว์อะไรให้ดูนะคะ
โอ้ ชุดนักเรียนสวยๆเลย โอ้ ชุดนักเรียน ใส่รองเท้าด้วย โอ้ ฟ้อนก็งาม โอ้ คุณน้องมะลิ โอ้ย โอ้ย
ขึ้นออกมาก็เต้น
ที่ที่น้องมะลิ ยืนนั่นเป็นที่นอนของน้องมะลิน้องมะลิ
เมียว ฮ่า เมียวฮ่า
ว่า เอาบ่อนนอนมานอนเว้นอยู่ที่โรงเรียนเพิ่นว่า เพิ่น เพิ่นเล่นอยู่เรือนคิดว่า ไปโรงเรียน ความว่าเพิ่นอยากไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อดเอาเนาะล่ะเนาะ ใหญ่แม่สิให้ไปดอก ตอนนี้ยังน้อย เนาะล่ะเนาะ โอ้ย สมางามแท้เด อาฟ้อนงามๆแหน่ให้ท่านผู้ชมดู โอ้ย เต้นรำม่วนหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เหมียวฮ่าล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 า
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย พู้นพู้น ท่าเต้นก็บ่ธรรมดา พู้นพู้นพู้น <laughs> ได้มาแต่ไสล่ะท่าเต้นซะมางามแท้ พุ่นน่ะ เออ เอาถูงามๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ถู สวยๆเลยนะ คุณหนูมะลิ ชุดไผซื้อให้ล่ะ
ชุดชุดชุดท้องชุดชุดท้องหอยแม่แม่ชิมหอยหอยตอนนี้หนูมาดิ อี ตอนนี้แม่ปิดตาค่อยหอยก็หอยก็ดีเจดีเจหอยก็เต้นโชว์โชว์หอยก็ตกใจหมดเลย
เอ้ย ตกใจอะไร
ตกใจหอยชื่อชื่ออะไรวันนี้นะ
โอ้ ตกใจแม่ซื้อชุดนักเรียนมาเซอร์ไพรส์บ่ล่ะ
ใช่เพื่อเอาที่ทำให้ใช้กล่องของขวัญ
ว่า
ใช่
มาเซอร์ไพรส์ลูก โอ้ ลูกถูกใจลูกบ่ล่ะ
ใช่ หนูว่าไม่ชื่อเค้กไปด้วย
อืม
แล้วก็ เออแล้วก็เอาควันดูดไปแล้วก็เอาชื่อเชือก
สีส้มอีก
ที่เชือกของคุณแม่แล้วก็จะไปของคุณแม่แล้วก็ของหนูด้วยแล้วก็ของคุณแม่ด้วยคุณแม่จะชุดสีด้วยหนูชุดสีเขียวหนูก็